ธรรมชาติซุกซ่อนความลี้ลับ ซุกซ่อนความรู้ไว้ในธรรมชาติ ไว้ในสิ่งที่เราเห็นอยู่ประจำ เราสัมผัสอยู่ประจำ ถ้าพูดอีกแนวหนึ่งก็คือว่า ต้นไม้ซุกซ่อน ดอกใบและผลไว้ในต้นและราก ต้นไม้นะครับ ซุกซ่อนผลดอกใบ ไว้ในต้นและราก การกระทำของเราแต่ละอย่าง ไม่ว่าจะเป็นทางความคิดการพูดหรือการกระทำออกมา ซุกซ่อนผล ซุกซ่อนสิ่งที่จะหนุนเราในวันข้างหน้า ยังอยู่ในหมวดของป่าหิมพานต์ หรือโลกาป่าหิมพานต์ เพื่อที่จะอธิบายเล่าร่วมกันต่อไปว่าในป่าหิมพานต์นั้น ดินแดนปะทะสังสรรค์ระหว่างเทพ อมนุษย์ เทวดา ฤาษี นักบวช สัตว์ที่มีฤทธิ์มีเดช สัตว์ที่มีอานุภาพ สามารถที่จะรักษาตน ถ้าพูดตามคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนา มีทั้งพระยานาคที่มีฤทธิ์มีเดช สามารถที่จะห้ำหั่นกับเทวดา บางตนบางคนได้ พระยาครุฑ พระยาคชสาร พระยาราชสีห์ บางตนนั้นไม่ใช่แค่เป็นแค่สัตว์ แต่เป็นสัตว์ที่สามารถมีวิสัยในการตัดสินใจดีหรือชั่ว เพียงแต่บางครั้งบางคราว คำว่าเดรัจฉานก็คือเดรัจฉานต้องตกอยู่ในภาวะของสัญชาตญาณ การอยู่รอดไม่คำนึงถึงคุณธรรม แต่ป่าหิมพานต์นั้นมีสัตว์ผสมมากมายหลายชนิด ยิ่งกว่าเป็นห้องแลบวิทยาศาสตร์ สิ่งที่เราไม่คิดไม่เชื่อว่าจะเกิดขึ้น ว่าจะมีขึ้น ว่าสัตว์ตัวหนึ่งที่เป็นนก หัวเป็นช้าง เป็นนก หัวเป็นเสือ หัวเป็นสิงห์ หรือไม่มีปีก กินรี กินนอน มนุษย์ที่มีปีก มนุษย์ที่มีหาง นางเงือก นางปลา หรือช้างครุฑต่างๆ เกินความคิดที่มันจะเกิดได้จริงในโลกมนุษย์ แต่จินตภาพหรือมโนภาพ ความหวังเหล่านี้มีในป่าหิมพานต์ ยังอยู่ในหมวดป่าหิมพานต์เหมือนเดิม แต่อยู่ๆทำให้นึกถึงพระสูตร พระสูตรหนึ่งว่า เราจะเชื่อด้วยเหรอ พูดว่ามีนรก พูดว่ามีสวรรค์ พูดว่ามีป่าหิมพานต์ แค่นี้ก็จะทำให้เราเชื่อเหรอ แล้วในสมัยพระพุทธเจ้าเนี่ยมีไหม มีคำถามที่คนไม่เชื่อเหล่านี้ไหม คิดว่าเป็นเรื่องที่ไร้สาระ คิดว่าเป็นเรื่องที่ไม่ควรคิดต่อไป มีไหม มีครับ ไม่นึกไม่เชื่อว่ามีเหมือนกัน มีคนกล้าคิดเหมือนกัน ในยุคที่พุทธองค์นั้นรุ่งเรืองที่สุดในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ตามธรรมดาพระพุทธเจ้า แม้แต่ราชาจักรพรรดิกษัตริย์ ฤาษีที่เก่งๆ นักบวชที่มีองค์ความรู้ตลอดถึงพ่อค้าที่ร่ำรวย ต้องมาฟังธรรมะของพระพุทธเจ้า คือพระพุทธเจ้าพูดอะไรแล้ว คนต้องฟัง คนต้องเชื่อ ด้วยอิทธิพล ความเชื่อความคิดสังคม และเชื่อว่าเป็นแบบนั้น จึงลากความคิดไปให้ไปในแนวเดียวกัน แต่มีไหม มีคนที่ไม่คิดแบบพระพุทธเจ้าไหม มีครับ กลายเป็นบุคคลธรรมดา กลายเป็นบุคคลธรรมดา เป็นมนุษย์เหมือนเรา แต่ดำรงสถานะเป็นกษัตริย์ ไม่เชื่อว่าโลกนี้มีจริง ไม่เชื่อว่าผลแห่งกรรมมีจริง ไม่เชื่อหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง แต่ภรรยาของเขาเป็นคนนับถือพระพุทธศาสนา กล่าวถึงพระกุมารกัสสปะ พระกุมารกัสสปะ ในระหว่างที่เป็นพระมหาเถระบรรลุเป็นพระอรหันต์เรียบร้อยแล้ว ก็พยายามไปเผยแผ่ธรรมะในสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นชนบทในเมืองในป่าในดอน ที่ที่คนไม่ไป พระกุมารกัสสปะก็เดินทางไป ทำให้ชื่อเสียงท่านนั้นเป็นที่ประจักษ์เป็นที่เลื่องลือ ครั้งหนึ่ง ท่านเดินทางพร้อมกับภิกษุผู้เป็นบริวารหรือเป็นลูกศิษย์จำนวนหนึ่ง มาถึงแคว้นโกศล แล้วก็ไปสู่หมู่บ้านเสตพะ หมู่บ้านนี้หรือเมืองนี้จะมีกษัตริย์นามว่าปายาสิปกครอง กษัตริย์ปายาสินี้ไม่เชื่อ เชื่อว่ามีแต่ปัจจุบันเท่านั้น อนาคตไม่มี อดีตไม่มี บุญกรรมไม่มี วิบากกรรมไม่มี โดยเด็ดขาดเลย แต่เนื่องด้วยตนเป็นเมืองกษัตริย์เมืองหนึ่ง ก็รับพรจากกษัตริย์เมืองอื่นมา เพื่อเป็นพันธมิตรกันก็ไม่ได้ต่อต้านอะไรมากมาย แต่ครั้งนี้พระกุมารกัสสปะมาถึงบ้าน พอพระเจ้าปายาสิรู้ว่ากุมารกัสสปะ สาวกของพระพุทธเจ้าผู้ที่เก่งรูปหนึ่ง ก็อยากจะมาถาม มาสืบเอาความรู้ ว่าสิ่งที่ตัวเองคิดน่ะถูกไหม หรือเป็นเพียงแค่คิดตัวเองเฉยๆ ก็เลยพาบริวารเข้ามากราบพระกุมารกัสสปะ พอเข้ามาแล้ว ได้จังหวะถามเลยครับ ถามแบบซื่อๆตรงๆเลย ท่าน ท่าน พระกุมารกัสสปะก็นั่งเฉย ก็เลยถามอีกว่า ท่าน คนที่ทำชั่ว แล้วพากันตายเนี่ย มีครั้งหนึ่งเนี่ย ผมให้พวกนักโทษที่ชั่วมากเนี่ย ใกล้จะตายเนี่ย บอกว่าถ้าพวกท่านตายไปแล้วเนี่ย นรกเป็นอย่างไร น่ากลัวขนาดไหน ให้กลับมาบอกได้ไหม พวกนักโทษ คือก็เป็นลูกผู้ชายกันพอ พอทำผิดแล้วโดนจับได้ก็ต้องโดนฆ่าในยุคนั้น นักโทษก็ได้ พระองค์จะมาบอก กษัตริย์สั่งให้ มือเพชฌฆาตสังหารเหล่านักโทษไปเป็นร้อยเป็นพันผ่านไป หนึ่งปีสองปีสามปีไม่มีวี่แวว ที่ เหล่านักโทษที่ตายไปแล้วจะมาบอก ราชาองค์นี้ ปายาสิราชา ก็เลยตอบว่าเห็นไหมครับผมใช้อำนาจเต็มที่ก็ไม่เห็นมีใครมาบอกเลย พระกุมารกัสสปะ ตอบเลยว่า เวลาท่านสั่งให้คนประหารหรือจับนักโทษร้ายแรงได้ ในระหว่างเดินทางไปที่หลักประหารนั้นนักโทษบอกว่าขอเวลา ไปเยี่ยมญาติได้ไหม ขอเวลา ที่จะไปพักบ้านญาติได้ไหมซึ่งท่านต้องประหารในเวลาอันเร็ว พระราชาตอบว่าไม่ได้ ต้องประหารในเวลานั้นเพราะเป็นนักโทษอุกฉกรรจ์นี้จะให้เวลาโอกาสไม่ได้แล้วพอให้เวลาเพียงพอแล้วเช่นเดียวกัน ไอ้คนทำชั่วที่ตายไป จะกลับมาบนโลกมนุษย์ไม่มีใครอนุญาตให้มาและไม่มีสิทธิ์มาด้วย ถามเป็นข้อๆเลยนะครับ คือถามเป็นข้อๆบางครั้งผมก็ไม่นึกว่าจะมีคำถามแบบนี้แล้วข้อต่อมาถามว่ายังไง ผมเนี่ย เป็นกษัตริย์บำรุงสมณะพราหมณ์ชีให้ทำความดีความงามพยายามจะบอกว่า ไปถามท่านและไปกราบฤาษีนักบวช พวกที่บำเพ็ญตน ตามความเชื่อในยุคนั้น ว่า ถ้าตายไปแล้วสวรรค์เป็นยังไงมั่นใจว่าท่านไปสวรรค์แน่เพราะท่านพากันปฏิบัติดีให้กลับมาบอกหน่อย รอแล้วรอเล่าไม่เห็น ผู้ปฏิบัติธรรมกลับมาบอกแม้แต่ รูปเดียว พระกุมารกัสสปะตรัสว่า พวกที่ทำดี ไปเกิดบนสวงสวรรค์ แต่เนื่องด้วยมิติกาลเวลา บางสวรรค์บางชั้นร้อยปี ของมนุษย์เท่ากับหนึ่งวันของ ของเทวดาบางชั้นบางชั้นพันปีมนุษย์เท่ากับหนึ่งวันของเขา แล้วถามว่า ถ้าท่านรอเนี่ยเขาจะกลับมาทันไหม แล้วท่านต้องไปตายก่อนไหม กษัตริย์ปายาสิบอกว่าใช่ ถ้าแบบนั้นก็คงมาไม่ทันคงไปที่อื่นแล้ว ท่านพระ กุมารกัสสปะก็นิ่งเงียบแต่ ปายาสิถามต่อนะครับ ปายาสิถามต่อไม่เอาแค่นั้น ถามต่อเลยว่า กิ้งท่านพูดอย่างนั้นก็ถูก บางคนไปเกิดเป็นเทวดามีอายุมีเวลาอาจจะแตกต่างกัน อาจจะแตกต่างกันอาจจะไม่เหมือนกัน แต่ผมถามหน่อยว่า อย่างน้อยเทวดาเหล่านี้เนี่ย น่าจะบอก ได้ว่า ส่งสัญญาณได้ มาจนถึงเรา ท่านกุมารกัสสปะตอบว่า คนที่ไม่เคยริมรสธรรมะ หรือคล้ายกับคนตาบอด คนตาบอด พยายามจะปฏิเสธว่าไม่มีพระอาทิตย์ไม่มีพระจันทร์ไม่มีแสงสีต่างๆ ไม่มีแสงสีต่างๆ แล้วคนตาบอดเหล่านี้เนี่ย ถ้าท่านจะอธิบายให้เขาฟังเกี่ยวกับสีต่างๆเนี่ยมั่นใจไว้ว่าเขาจะมองสีนั้นทะลุว่าสีนั้นเป็นแบบไหนพระจันทร์เป็นแบบไหนเมื่อชีวิตบอดมาตลอด ปายาสีกษัตริย์ ตอบว่าก็ยากนะครับ เอาละครับ คือคำถามต่างๆเนี่ยมันเริ่มเกิดขึ้นเริ่มขึ้นแต่ มันมีทั้งแปดคำถามแต่ผมจะเฉพาะคำถามที่แบบ ผมประทับใจก็แล้วกันเอาว่าผมประทับใจก็แล้วกัน ถามว่า ผมอยากจะเห็นวิญญาณกษัตริย์ถามว่าผมอยากจะเห็นวิญญาณเนี่ยมีตัวเป็นอย่างไร เนื่องด้วยผมเป็นคนมีอำนาจ ก็เลยจับนักโทษที่จะประหารเนี่ยไม่ประหารตามปกติ เอามาแยกเนื้อทีละเนื้อแยกชิ้นทีละชิ้นแล้วก็ให้เหล่าอมาตย์นั่งดูว่า วิญญาณมันออกยังไง ทำแล้วทำเล่าทำเป็นหมื่นเป็นแสน ไม่เห็นวิญญาณออกแม้แต่ตัวเดียวก็จะตายไปธรรมดา เอาละสิครับ ฉะนั้นเนี่ยนรกไม่มี สวรรค์ไม่มีแบบนี้ไม่มีแน่ ถามอีกนะครับ ในระหว่างนั้นนะผมก็ต้องการที่จะเห็นว่า วิญญาณที่ออกจากทั้งคนดีและคนไม่ดีเนี่ย ชีวะทั้งหลายเนี่ย ก็ใช้วิธีเดียวกันคือทำการฆ่าทุกรูปแบบเพื่อที่จะให้บริวารหรือเราอมาตย์ดูร่วมกัน ว่า เห็นวิญญาณไหม เท่าที่ทำมา ไม่เห็นวิญญาณออกจากร่าง แม้แต่คนเดียว แล้วแบบนี้เนี่ยจะให้ผมเชื่อได้อย่างไรว่า นรกมีสวรรค์มี ผมเชื่ออย่างเดียวว่ามีแต่ปัจจุบันมีแต่เดี๋ยวนี้มีแต่ตอนนี้นรกไม่มีสวรรค์ไม่มี ถ้าไม่ขยัน ถ้าไม่ศึกษา ผมดูเป็น ผู้ที่ฆราวาสดูเป็น กษัตริย์แต่ก็ทำการค้นคว้าเต็มที่แต่ก็ไม่เห็น ดัง ที่พระคุณเจ้าบอก พระกุมารกัสสปะ ฟังคำถามทั้งหมดของ พระกษัตริย์แล้ว ก็จะตอบ คำตอบเหล่านี้คงจะต้องเป็นบทต่อไปเพื่อที่จะกล่าว อิงควบคู่ไปกับ โลกาป่าหิมพานต์